สวัสดีครับ ขอเสียงหัวหินดังๆได้ไหม สวัสดีสวัสดีสวัสดี ใครร้องได้ช่วยร้องนะห่วงจริงๆนะ ฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่ แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป อย่าอดนอนนะ มื้อเช้าเธอควรจะกินอะไรอิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถทั้งง่วงก็จอดไว้ นอนแรงนะเธอ ฉันยังอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน เขานอนเร็วๆทุกคืน จะได้พบเธอในฝันสิ่งที่ฉันไม่เคยลืมใจมันก็คอยจะถามเธอว่าไง อีกทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดีว่าไง
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้โหคิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน ขอเสียงด้านนี้บ้างแล้ว อีกไม่นานนะไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน แล้วจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวแทนดวงตาของเธอแต่ฉันยังอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน เขานอนเร็วๆทุกคืนด้านไหนช่วยร้องเดี๋ยวจะลงไปหา สิ่งที่ฉันไม่เคยลืมใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดีว่า
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้โหคิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
สวัสดีครับพูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน เอาขอเสียงตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ น่ารักมาก สวัสดีข้างหลังด้วยนะครับ ฮูนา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  ตรงนี้ลืมกันไปหรือยังจ๊ะ คิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
คิดถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันนี้ดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้โหคิดถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
แน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าอะไร ขอฟังดังๆอีกทีหนึ่งได้ไหมครับ พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่า ว่าคิดถึงกัน สวัสดีครับสวัสดีชาว TV สามสัญจรที่หัวหินทุกคนนะครับ ผมณัฐศักดาธรนะครับหลายๆคนอาจจะไม่ได้คุ้นหน้าเท่าไหร่นะครับเพราะนัทไม่ใช่ นักแสดงพระเอกช่องสามนะครับ เป็นได้อย่างมากก็แค่ ตัวประกอบในใจทุกคนแค่นั้นเองนะครับ <laughs> แต่วันนี้ตัวประกอบจะเอาเพลงมาร้องให้ทุกคนฟังนะครับ ทางโน้นเหนื่อยไหมครับ ป้ายไฟนะครับวันนี้ป้ายไฟแฟนคลับอุตส่าห์ทำมาพิเศษรุ่น Edition อะไร Limited Edition อันใหม่นะครับทำมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะไหนๆจะได้ออกทีวีนะครับลงทุนกันนิดนึงแล้วนะครับอ่ะ ข้างหน้าครับ ข้างหน้ากรีดการ์ดเนี่ยร้องเพลงใหม่พี่ได้หรือเปล่า นั่น ร้องได้หรือเปล่า นั้นมีเพลงใหม่เพลงหนึ่งนะครับเพลงนี้เป็น เพลงรักอบอุ่นโรแมนติกที่นัทได้แต่งทำนองเองด้วยนะครับแล้วก็เป็นเพลงความหมายดีๆที่น่าจะเหมาะกับตัวประกอบอย่างนัทนะครับที่ มักจะผิดหวังในความรักแต่เราก็คอยให้กำลังใจคนคนนั้นอยู่เสมอนะครับเพลงนี้มีชื่อว่าฉันยังอยู่ทั้งคนครับ ใครร้องได้ช่วยร้องนะ แผ่นหลังฉันมีให้เธอนั่งพิงผ่อนคลาย ตักฉันฉันมีให้เธอได้นอนพักกายฝ่ามือของฉันมีไว้ประคอง เมื่อเวลาจะพลั้งพลาดไป ไม่ต้องกลัว ฉันไม่เคยห่างเธอ ไหล่ฉันให้เธอเกาะไว้เมื่อเธอต้องการ วันไหนที่เธอเหนื่อยใจและกายเหลือเกิน กับการเดินทางที่แสนยาวไกล กับอะไรที่ต้องเผชิญ ไม่ต้องกลัว ฉันยังอยู่ทั้งคน จะไม่ไปไหนเลยฉันขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันคืนที่เราอยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ้อมแขนฉันมีเอาไว้เพื่อคอยปลอบใจ อกฉันฉันมีเธอมาซับน้ำตา ตั้งแต่ในนาทีนี้เรื่อยไป ไม่ว่ามีสิ่งไหนเข้ามา ไม่ต้องกลัว ฉันยังอยู่ทั้งคน จะไม่ไปไหนเลยฉันขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันคืนที่เราอยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ ขออนุญาตนั่งชิวๆสักแป๊บ อ้าวช่วยกันร้องนะฮุกสุดท้ายแล้ว จะไม่ไปไหนเลยฉันยังขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันคืนที่เราอยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ จะหนักจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันคืนที่เราอยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ อยู่ด้วยกันไป มีฉัน และเธอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ศักดาธร
โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และขอเชิญพี่ตุ้ยเกียรติกมลล่าทา สวัสดีครับพี่ตุ้ยครับ
สวัสดีครับ
ตุ้ยสวัสดีครับ
ขอเชิญคุณอาร์ตพสุและคุณโดนัทมนัสนันด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาน้องตุ้ยมานี่เลยดีกว่า
นี่
ครบเลย
เอ เอฟ ฝั่ง เอ เอฟ
เป็นไงคะ
วันนี้ วันนี้รู้สึกดีใจมากที่ได้เจอคุณตุ้ยเกียรติกมลล่านกกระทานะครับ
เดี๋ยวผมขอแทนหมักลูกก่อนแล้วกันพี่
เป็นไงการร้องเพลงของครอบครัวละครเรา
ใช้ได้นะพี่
นี่ร้องร้องเพราะมากโดนัทร้องดีมาก
เห็นเปล่า
วันนี้ขนาดออมออมเสียงนะเป็นไงครับโดนัทครับ
เสียงหวานมากอ่ะ
ตุ้ยสอนค่ะเวลาถ่ายละคร
และจริงๆจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยคือสตาร์คอนเสิร์ตของครอบครัวละครเราทั้งหมดเพราะว่านัทก็มีละครกับช่องสาม
ไม่มีครับ
ต่อไปไงต่อไป
ต่อไปเหรอครับ
ต่อไป
โอ้ยขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะมาอีกบ่อยๆเลยครับ
ตุ้ยเกียรติกมลนี่มีไปแล้ว
ครับผม
มีหลายเรื่องด้วย
ฟ้าค่าสุดแซ่บเล่นกับโดนัทนะคะ
ส่วนอาร์ตนี่ตอนนี้อาร์ตกำลังมีละครจะเข้านี่ใช่ไหม
มีครับมีมณีแดนสวงครับแล้วก็มีถ่ายหงสะบัดลายเหนือเมฆสองแล้วก็เดี๋ยวอีกเดือนหน้าเปิดอีกเรื่องหนึ่งฮะ
โอ้โหเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลยอ่ะตุ้ยตุ้ยครับ
ผมเพิ่งปิดไปครับขุนศึกครับ
โอ้โหจัดหนักเลยนี่เรื่องนี้
จัดหนักครับต้องพักร้อนก่อนฮะ จัดหนักขนาดนี้ตอนนี้ไปซ้อมบอลครับซ้อมบอล
นี่ใครอยากให้นัดเป็นพระเอกช่องสามขอเสียงหน่อย โอ้โห ต่อไป
ครับขอแค่ร้องเพลงประกอบละครก็จะดีใจตายแล้วครับ
นี่ มีมีนี่มีมีต่อไปต้องมีเพลงของนัดมาร้องเพราะเสียงดีขนาดนี้
พี่พูดแล้วนะครับเดี๋ยวน่าจะเอาไปอ้างกับผู้บริหาร
พี่พี่เห็นพี่เขาพูดอย่างนี้ทีไรนะ ไม่มีใครเคยได้ร้อง
นี่ไงละครของพี่จอนนี่ไงพี่พี่จอนนี่ตอนนี้มีมีละครใช่ไหม
เปล่าตอนนี้ผมทำบอลอย่างเดียว
อ๋อทำบอล
ทำบอลครับตั้งแต่สองทุ่มนี่เปิดโต๊ะยาวตลอดเลย
วันที่สิบเอ็ดมีนาคมนะครับชาวหัวหินใครว่างก็ไปเจอกันที่
ราชมังคลากีฬาสถานครับที่หัวหมาก
ก็จะพบกับทีมไวท์ดากอน
และบลูดากอนนี่ทีมของผมทั้งนั้นเลยที่อยู่แถวนี้
มันเกี่ยวกับเพราะรักจึงจัดให้ไหมคะ
อยู่ทีมไหน
อยู่บลูครับอยู่บลู
อยู่บลูดากอนอยู่ทีมด้านนี้
ครับผมบลูครับ
นี่ทีมผมหมด
นี่เชียร์ลีดเดอร์ทีมผม
ใช่หรือเปล่าอย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว
แต่ทีมไวท์ดากอนผมนี่ประกอบไปด้วยเคนธีรเดช ณเดชน์คูกิมิยะ
มั่วมั่ว
เฮ้ยจริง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 ๆมาริโอเมาเลอร์รอๆอยู่ฝั่งผมหมดอ่ะพวกหน้าตาโหดๆเนี่ยไปด้านนี้
เดี๋ยวไว้เจอกัน
นี่ก็เป็นผู้จัดการทีม
นี่เดี๋ยวไปเจอกันครับวันนี้ขอบคุณมากให้ทั้งสี่ท่านได้ฝากอะไรพี่น้องชาวหัวหินสักเล็กน้อยครับ
ให้สุภาพสตรีก่อน
โอเคคุณโดนัทก่อนเลย
ก็ฝากละครแล้วกันนะคะก็อยากให้ดูทุกเรื่องนะคะแต่ว่าดูเป็นพิเศษนะคะเดือนหน้าอย่าอย่าออกไปไหนนะคะมีโดนัทกับตุ้ยเล่นด้วยขุนศึกค่ะเป็นละครฟอร์มใหญ่มากนะตุ้ยของช่องสามค่ะแล้วก็เราถ่ายทำกันนานมากแล้วค่อนข้างแบบ
เลยฮะใหญ่อย่างนี้เลยฮะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ค่อนข้างแบบหนักนะคะก็เป็นความตั้งใจของพวกเรานะคะชาวทีวีซีแล้วก็นักแสดงจากช่องสามก็อยากให้ชมกันค่ะ
ครับขอบคุณมากครับโดนัทครับขอบคุณครับผมอ่าต่อไปครับ
หนุ่มรอ
ฮัลโหล
สกัดเอารุ่งเลย
ผมก็ขอฝากซิงเกิลล่าสุดนะครับที่ร้องไปเมื่อกี้ชื่อเพลงฉันยังอยู่ทั้งคนนะครับตอนนี้มี เอ็ม วี แล้วด้วยนะครับก็ฝากให้ทุกคนลองไปหาดูกันแล้วกันครับและใครอยากคุยกับนัทก็เข้าไปที่ Facebook หรือ Twitter ของนัทก็ได้ครับนัทศักดาธรครับผม
ขอบคุณครับนัทครับครับผม
นะครับ
พี่ตุ้ยป่ะ
ผมฝากฟุต
โอ้โหสุดยอดจริงว่ะตุ้ยพูดได้กินใจหัวหินมาก
ยังครับยังไม่ได้เริ่มเลยนะฮะถ้าชาวหัวหินไปราชมังไม่ได้เปิดดูช่องสามวันที่สิบเอ็ดมีนา
ใช่ครับ
ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกัน
จะได้เห็นความเมามันครับได้เห็นพี่โบ๊ทเป็นเป็นนายทวารรักษา
นายประตู
นายทวาร
ใช้คำว่านายทวารแล้วมันดูยังไงไม่รู้วันนี้มันกางเกงที่ใส่มันลักษณะมันต้องรักษาทวารมาอย่างแรงเลย
สี่สิบสองปีช่องสามครับสนุกแน่นอนครับสิบเอ็ดมีนานี้ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ตุ้ยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
พี่อาร์ตเลยครับ
ก็ฝากฟุตบอลเหมือนกันนะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสิบเอ็ดมีนานี้นะครับแล้วก็ฝากละครแล้วกันครับน่าจะได้ชมเร็วๆนี้นะครับมณีแดนสวงนะครับเล่นกับซาร่าเล็กซ์ครับแล้วก็หงสะบัดลายแล้วก็เหนือเมฆครับของพี่นกฉัตรชัยครับ
มีไหม
พอแล้วครับพอแล้วครับ
เยอะ
เยอะเลยเยอะเลย
จริง
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณทั้งสี่ท่านด้วย
ขอบคุณครับเชิญครับเชิญ